ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธา จำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนทั้งตัวผมต้องพยายามเน้นย้ำตัวเราทุกคนให้มีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เป็นวันที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความประเสริฐ ที่สุดในรอบปี ในวันนี้เป็นวันที่สามฟาดีละห์ได้มารวมอยู่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นวันอีดตรงกับวันศุกร์จะเป็นสี่ความประเสริฐมารวมในวันเดียวกัน อัลลอฮุอักบัร ใน10วันแรกซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นโอกาสที่หาเจอได้ยากมากว่า จะมี2วันศุกร์รวมอยู่ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ และวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เป็นวันที่ผมและพี่น้องต้องน้อมชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้มีโอกาสรวมอยู่ในบรรยากาศวันที่ความสามความประเสริฐอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ความประเสริฐที่หนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องต้องพยายามสร้างสติและพยายามฝืนจากการที่จะหลับพี่น้องครับ ถ้าเรามาละหมาดวันศุกร์เราหลับเราไม่ได้อะไรเลยครับ เรากลับไป เราก็ละหมาดแล้วก็พ้นแต่คำนาซีฮัตตักเตือนที่คอเตบทุกท่านพยายามนำเสนอบอกกับพี่น้อง แม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นข้อมูลซ้ำแต่มันเป็นการย้ำและเตือน ตัวเราทุกคนว่าในรอบปีอัฎฮาก็มีครั้งเดียว ฟิตรีก็มีครั้งเดียวรอมฎอนก็มีเดือนเดียวมันก็เป็นการพูดซ้ำย้ำเตือนแต่ศาสนามันยังคงพูดอย่างนี้มา 1,400 กว่าปี ผมอยากจะเน้นย้ำพี่น้องว่า ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับศาสนา ไม่อยู่อัซิมชะอาอิรัลลอฮ์ เราไม่ให้เกียรติไม่ให้ความยิ่งใหญ่ไม่ให้ความสำคัญ เราจะไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบเข้าสู่ตักวากับอัลลอฮ์พี่น้องครับความประเสริฐแรก อยู่ในอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลาตรัสว่าอินนะอิดดะตุชชูฮุรอินดัลลอฮ์อิษนาอัชรชะฮรันฟิกิตาบิลลาห์ยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์มินฮาอัรบะอะตุลฮุรุมซาลิกะดีนุลกัยยิมฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะฮุม นี่คือความประเสริฐแรก แท้จริงเดือนทั้งหลายหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามี12เดือนพี่น้องครับ ซึ่ง12เดือนนั้นอยู่ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน4เดือนเป็นเดือนที่มีความยิ่งใหญ่มีความประเสริฐเป็นอัรบะตุลฮุรุม1เดือนรอญับมุดัร และ3เดือนซุลกอดะห์ซุลฮิจญะห์มุฮัรรัม ดังกล่าวนี้มันเป็นศาสนาที่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมที่สุดแล้ว ขอดุอาให้พวกเราทุกคนอย่าเป็นท้ายที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตือนว่าใน3เดือนที่ติดกันนี้ซุลกออดะห์ซุลฮิจญะห์มุฮัรรัมเราอย่าได้ทำอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับในปีนี้แม้ว่าเราไม่ได้มีโอกาสวุกูฟณทุ่งอาราฟะห์แต่เราสามารถวุกูฟหยุดตัวเองอินดะฮุดูดิลลาห์ อะไรที่เป็นขอบเขตอัลลอฮ์เราเนียตัวเองเราวุกูฟตัวเองหยุดตัวเองเหมือนกับบรรดาพี่น้องฮุจญาตที่ณวันนี้เสียงดังคือก้องรอบเมืองมักกะลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวันมุนลาชะรีกะลัก พวกเขาไปตามคำเรียกร้อง ไปคำเชิญชวนไปด้วยไม่มีชิริกใดๆละกัลฮัมไปด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ละฮุลมุนอำนาจเป็นของอัลลอฮ์ลาชะรีกะลักไปในหัวใจที่ไม่มีแม้แต่สักหนึ่งธุลีที่เป็นชิริกในการที่พวกเขากำลังเตรียมตัวในการประกอบพิธีฮัจญุลอักบัรที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้า ความประเสริฐที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่พยายามกระตุ้นเตือนตัวผมเองด้วยครับว่า มันจะมีโอกาสอย่างนี้อีกไหมในปีหน้าสำหรับเรา ที่รอมฎอนเราก็ผ่านมาแล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งฟอดีลัตที่มันกำลังเข้าสู่ในชีวิตของเราคือฟอดีลัตที่สอง ความประเสริฐที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานวัลฟัจรวะลายาลิลอัชรวัชชฟอิวัลวะตร ขอสาบานต่อเวลารุ่งอรุณขอสาบานต่อ10วันแรกในวันคู่และวันคี่ พี่น้องครับ ในความหมายนี้ถามว่าเราจะมีความมั่นใจได้อย่างไรก็อาศัยการตัฟซีรโดยเฉพาะอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกว่าเป็นการตัฟซีรเช่นเดียวกับอิบนุอับบาสอิบนุซุบัยรมุญาฮิดและบรรดานักตัฟซีรอื่นๆจากซะลัฟและคอลัฟยืนยันบอกว่า10วันนี้คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ และวันคู่หมายถึงวันที่10คือวันอีดินอัฎฮายอมุนนะฮารวันที่9อัชชัฟหมายถึงวันอาราฟะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย คำยืนยันอัลกุรอานคงเป็นที่เพียงพอสำหรับหัวใจพวกเราต้องเปิดรับและเตรียมตัวเองให้สัมผัสและเตรียมตัวเองรับทุกสิ่งที่เป็นความดีงามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัตติรมิซีจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมามินอายามินอันนะมัลุศศาละฟีฮินนะฮับบะอิลัยฮิอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอายามฟะกุลยารอซูลุลลอฮ์วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์กาลวะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์อิลลารจุลุนครจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญิมินซาลิกะบิชัย นี่คือคำสัญญาของท่านรอซูลุลลอฮ์ที่ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีการกระทำอามัลซอและห์ใดๆในรอบปีที่มันจะยิ่งใหญ่และมีความประเสริฐกว่า10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เวลาผ่านเราอย่างรวดเร็วเราผ่านมา3วันแล้ว พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาแปลกใจว่ามันจะมีงานอะไรอีกหรือที่มันจะยิ่งใหญ่และเกรียงไกรและเป็นที่รักนะอัลลอฮ์มากกว่ากอลูยารอซูลุลลอฮ์วะลันจิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ มีงานอะไรอีกไหมครับ ที่มันจะเหนือกว่าการจิฮาดเพราะจิฮาดคือรอซุนดีนคือศีรษะหัวของศาสนา กอละวะลันจิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ เราบรรดาซอฮาบะห์ฟังรอซูลบอกว่าใคร ทำอามันอะไรที่เป็นงานซอและห์ใน10วันแรกซุลฮิจญะห์จงขอบคุณอัลลอฮ์ว่าสถานะของเราเหนือกว่ายิ่งใหญ่กว่าประเสริฐกว่าคนที่ออกไปในสมรภูรบ อิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิ เว้นคนเดียวที่เราไปไม่ถึงเขานั่นคือชายคนหนึ่งที่ออกไปด้วยกับชีวิตและทรัพย์สินของเขาชายคนนั้นเขามิได้นำสิ่งใดกลับมานั่นคือทรัพย์สินชีวิตของเขาจบลงสิ้นลงในสภาพเสียสละในฟีซาบีลิลลาห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้เป็นอีกหนึ่งความประเสริฐที่ ขอชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ ชีวิตของเราทุกคนนั้นบอกเลยว่าหาบรรยากาศอย่างนี้ยากมาก วันนี้เป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาเรียกร้องว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซานูดิยลิศศอลาติมินยอมินจุมอะห์ฟัสเอาอิลาซิกริลลาฮิวะซะรุลบัยซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะอ์ละมูน อัลลอฮ์เรียกเราทุกสัปดาห์แต่สัปดาห์นี้ศุกร์นี้เป็นการเรียกร้องในเดือนซุลฮิจญะห์เป็นการเรียกร้องใน10วันแรกของซุลฮิจญะห์ และถามว่าเราได้ทำอะไรให้กับตัวของเราในวันนี้สมกับความยิ่งใหญ่ของซุลฮิจญะห์สมกับเป็นวันอีดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับคำสั่งอัลลอฮ์ว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย เมื่อการละหมาดวันศุกร์ถูกเรียกร้องมาแล้วจงรีบเร่งสู่อิลาซิกริลลาห์การรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซะรุลบัยจงยุติการค้าขายภารกิจดุนยาพอแล้วกับ1ชั่วโมงจงหยุดมันแล้วรีบมาสู่การซิกรุลลอฮ์และปิดท้ายอัลลอฮ์ตะอาลาไม่บอกคำตอบว่าซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนดังกล่าวนั้นมันเป็นศาสนกิจ วันศุกร์เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดหากพวกท่านทั้งหลายรู้ถึงความประเสริฐรู้ถึงการตอบแทนณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับที่เน้นย้ำกับพี่น้องอย่างนี้ ด้วยขณะที่พูดนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกับความประเสริฐที่ไม่เคยได้รับอย่างนี้ในเดือนซุลฮิจญะห์10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์วันนี้เป็นวันศุกร์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคอยรุเยามินตอละอัชชัมเยามันจุมอะห์ไม่มีดวงอาทิตย์ขึ้นวันใดที่จะดีไปกว่าดวงอาทิตย์ในสัปดาห์ที่มันขึ้นในวันศุกร์ ฟีฮิคอละกออาดัมเป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างนบีอาดัมอุดคิลญันนะห์วะอุคริฟินญันนะห์เข้าสวรรค์และก็ออกสวรรค์ลาตะกุมุสซาอิลลาฟีเยามินจุมอะห์วันกิยามะห์จะไม่เกิดนอกจากวันศุกร์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้จึงอยากจะเน้นย้ำตัวผมเองว่า เรายังมีโอกาสและยังมีช่วงเวลาพี่น้องครับ สิ่งแรกอย่างที่เราทราบว่าในวันนี้เป็นวันที่ส่งเสริมให้อ่านซูเราะห์กาฟีใครอ่านแล้วเขาได้รับความดีงามแล้วมันกอรอซูเราะห์อัลกะฮฟีฟีเยามินจุมอะห์อะฎออะละฮูฟินนูริบัยนันจุมอะตัยนีใครที่วันนี้เช้าวันนี้เขาอ่านกะฮฟีแล้วแสงรัศมีจะอยู่กับเขานำทางเขาจนถึงวันศุกร์หน้าแต่ใครยังไม่ได้อ่านพี่น้องครับจนกว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าวันนี้เป็นสามความดีงามที่พี่น้องจะได้อามัลุสซอและห์การอ่านกะฟีวันนี้จะประเสริฐกว่าการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แน่นอนครับอามันซอและห์จะมีความยิ่งใหญ่ประเสริฐนั่นก็คือรวมถึงวันศุกร์คือการศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะคอรอายามิกุมเยามุลจุมอะห์ฟะอักฟิรุอะลัยยะมินัสศอลาฟีแท้จริง ในวันที่มีความประเสริฐของพวกท่านคือวันจุมอะห์ในวันจุมอะห์นี้พวกท่านทั้งหลายจงกล่าวให้มากเถิดในการศอลาวาตต่อฉันคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้ให้ลิ้นของเรานอกจากการพูดคุยเรื่องราวดุนยาที่มันเต็มในชีวิตของเราหยุดบ้างเถอะครับพี่น้องให้วันนี้สามความดีงามให้เราได้มีโอกาสศอลาวาตต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับประการที่สามอัดดุอา อัดดุอาการขอพรแน่นอนเราทุกคนต่างจะขอให้พ้นในสิ่งที่ไม่ดีเราทุกคนจะขอในสิ่งที่เราจะได้รับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะมุลจุมอะห์ซินตานีอัชรซาอะตันมินฮาซาอะลายูญดุอับดุลมุสลิมุนยัสอัลุลลอฮะฟีฮาชัยอันอิลลาอาตาฮุลลอฮุอียาฮุฟันตมิซุฮาอาคิรซาอะบะอดัลอัศรี ยะมุลจุมอะห์มี12ชั่วโมง ใน12ชั่วโมงพี่น้องครับจะมีอยู่ช่วงเวลา1ชั่วโมงหนึ่งที่ ไม่มีบ่าวคนใดที่เป็นมุสลิมที่เขาขอสิ่งใดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้กับเขาเฉพาะเขาโดยเฉพาะยิ่งฟันตะมิซูฮาอาคิรซาอะห์บะดัลอัศรจงแสวงหาช่วงเวลาที่ดุอามุสตะญาบะห์บะดัลศอลาตุลอัศรหลังจากละหมาดอัศรไปแล้วจนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเราไม่รู้ว่าดูช่วงเวลาไหนวันนี้พี่น้องท่านใดมีโอกาสพี่น้องครับหลังอัศรศอลาวาตนบีอัลกุรอานดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งดุอาที่เราจะต้องพยายามกล่าวเยอะๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ยิ่งใหญ่มากเป็นดุอาที่ถูกคัดสรรลงมาเช่นเดียวกับพี่น้องที่เขาวุกูฟณทุ่งอาราฟะห์บะดะตะวันหลังจากดวงตะวันคล้อยแล้วหลังจากละหมาดซุฮรีแล้วพวกเขาจะเปลี่ยนไปด้วยลิ้นที่ชุ่มฉ่ำด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรและไม่มีดุอาซิกรุลลอฮ์อะไรที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากใน10วันนี้มากกว่าการกล่าวอัตตะฮมีดอัตตะฮลีลอัตตักบีรอัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรขอให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้รับความสำเร็จในวันที่มีความประเสริฐรวมกันอยู่ในขณะนี้และพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหนึ่งอิบาดะห์ที่อยากจะได้นั้นย้ำตัวเราทุกคนว่าเราได้มีคำบอกกล่าวบอกเล่ามาแล้วว่าเราทุกคนมีความผิดพลาดพี่น้องครับวันนี้เป็นความโอกาสดีที่เราทุกคนจะได้ใช้สามฟาดีลัตในการสำนึกผิดกับตัวเอง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัสศอลาตุลคัมส์วันจุมอะตุ อิลันจุมอะติ กัฟฟาเราะตุลลิมาบัยนะฮุนนะมาลัมตุกชัลกะบาอิรการละหมาดฟัรดู5เวลาวันศุกร์หนึ่งจนถึงอีกวันศุกร์หนึ่ง ใครที่การละหมาดวันศุกร์ของเขาวันนี้เปี่ยมล้นไปด้วยการบันทึกคุณงามความดีด้วยความตั้งใจกับเขาที่มาเพื่อตามการเรียกร้องว่าฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์เขาจะได้รับการลบล้างความผิดจนถึงวันศุกร์หน้าตราบใดที่ชีวิตของเขาในช่วงระหว่างนี้ไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ความดีงามอย่างนี้ เราจะได้รับอีกหรือไม่เราสามารถที่จะบอกกับตัวเองได้เลยว่าเราไม่สามารถยืนยันได้แต่วันนี้พี่น้องครับหลังจากนี้ประมาณบ่ายโมงเวลาหลังจากนี้ไปจนถึงตะวันลับขอบฟ้าขอให้พวกเราทุกคนได้ใช้ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นในการซิกรุลลอฮ์ในการดุอาในการเตาบะห์ตัวในความผิดของเราในการศอลาวาตนบีและพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้อ่านซูเราะห์กาฟีผมอยากให้ในวันศุกร์นี้และอินชาอัลลอฮ์ในวันศุกร์หน้าที่เป็นวันอีดเราจะได้รวมหนึ่งเดือนที่ยิ่งใหญ่คือเดือนซุลฮิจญะห์ 10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์วันศุกร์และเป็นวันอีดินอัฎฮาสี่ความดีงามนี้มันจะมารวมกันในวันศุกร์หน้าซึ่งเป็นวันอีดและวันพฤหัสที่จะมาถึงเป็นสองความดีงามที่มันจะเกิดขึ้นซิยามเอาเยามุลคอมีส และเป็นซิยามเยามุลจุมเป็นซิยามเยามุอารอฟะห์นั่นหมายความว่าเราโอกาสทำพร้อมกันไปวันพฤหัสและเป็นวันอารอฟะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าการบวชในวันจันทร์และวันพฤหัสเป็นที่รักยิ่งต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรเพราะในวันพฤหัสการงานของเราจะถูกนำเสนออย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9พี่น้องท่านใดมีความสามารถก็ให้ถือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9เท่าที่มีความสามารถหรือใครไม่สามารถก็ถือวันจันทร์วันพฤหัสแต่ถ้าใครไม่สามารถจริงๆพี่น้องครับถูกเน้นย้ำและเจาะจงลงไปว่าในวันอาราฟะห์ให้เนียดวันนี้เราจะเป็นคนที่เดินตามตัชบีฮ์คล้ายคลึงกับพี่น้องที่เขาพำนักวุกุฟณทุ่งอาราฟะห์เราก็วุกุฟตัวเองด้วยการไม่กินไม่ดื่มเพราะเนียดว่าเป็นวันอาราฟะห์ให้เราได้รับความดีงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมาสัญญาว่าซิยามุอาราฟะห์ยุกัฟฟิรุซะนะตัยนีใครบวชวันอาราฟะห์1วันและการบวชของเขาอีมานันวะฮติซาบะอีมานและหวังรางวัลความผิดของเขาที่ผ่านมาและปีหน้าที่จะมาถึงได้รับการลบล้างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถามว่าเราไม่สมควรอีกหรือที่วันอีดหน้าเราจะเดินออกมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยคำกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงรับการงานของพวกเราในวันนี้ซึ่งเป็นสามความดีงามที่มารวมกันเดือนซุลฮิจญะห์10วันแรกซุลฮิจญะห์วันนี้เป็นวันศุกร์และขอดุอาให้เรามีโอกาสเดินทางไปถึงวันพฤหัสในวันวุกุฟคือวันอาราฟะห์ได้มีโอกาสบวชสุนัตและในวันศุกร์เราจะได้ตักบีรในการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ชีวิตของเรานั่งพำนักอยู่ในสี่ความดีงาม1ซุลฮิจญะห์10วันแรกซุลฮิจญะห์วันศุกร์และเป็นวันอีดินอัฎฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนั้นพี่น้องท่านใดเป็นเจ้าของกุรบานจะเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่เป็นการน้อมซะมิอ์นาวะอะตอนานึกถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นึกถึงการเสียสละท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงให้เราทุกคนนั้นได้ผ่าน10วันนี้ในการสะสมความดีในช่วงท้ายปีเดือนที่12และเตรียมตัวเข้าสู่ฮิจเราะห์ศักราชใหม่มุฮัรรอมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา